ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนักเรียนแบบและเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ จะมา โม่ตัวแอมหูฟังนะครับ เป็นแอมหูฟังแล้วก็เป็นปรีในตัวนะเพื่อนนะ นะครับหลอด ก็จะเป็นหลอด Rectify นะครับตัวนี้ฐานจะคลอนนิดนึงนะ แล้วก็มีหลอดสำหรับบ่งบอกสถานะ วี ยู ใช่ไหมเขาเรียกว่า วี ยู นะ นะครับ วี ยู ก็คือมันจะเต้นตามจังหวะเสียงเพลงนะครับ แล้วก็ มีหลอดเก้าขานะครับ อีกหนึ่งคู่นะ งานโดยรวมแล้วก็ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการถอดก่อนเลยนะเพื่อนนะ เราจะแกะดูภายใน ผมดูส่องดูแล้วเป็น พี ซี บี นะครับ เครื่องนี้แกะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ ใครที่ซื้อมาแล้วอยากจะโมตามเนี่ยก็ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันดับแรกก็คือถอด volume มันจะมี volume จะมีน็อตอยู่นะครับ แล้วก็จะมี เฮกซ์สกรูสี่มุมนะ แล้วก็ทำการถอดให้หมดนะครับ คือ structure ของการประกอบเนี่ย มันจะคล้ายๆกันนะครับสำหรับพวกปรีหลอดจีน แอมป์หลอดจีนนะครับ น่าจะยังไม่เคย แกะนะครับสำหรับตัวนี้ น็อตนี่ฟิตมากๆเลยนะครับ น็อตแข็งแล้วก็ฟิต นะครับ ก็เราถอดออกมาแล้วก็ จะเห็นฝุ่นเคอะๆโทษทีนะครับ พอดีไม่ได้กดถ่ายมันข้ามไปครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือถอด volume ถอดน็อตสี่ตัว แล้วก็มันจะมีน็อตตรงรูเสียบหูฟังนะครับ ให้เราใช้ คีมหมุนมันออกมานะ แค่แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ทีนี้ด้านหลังก็เหมือนเดิม ด้านหลังก็ถอดเฮกซ์สกรูออกนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวแค่นี้ เปิดดูภายในก็ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานนะ ครับ ก็จะเป็น มีแดกด้วยนะครับ พี ซี บี นี่ออกสีเหลืองนะครับ การวางอุปกรณ์ก็ ค่อนข้างที่จะ ก็คือดีเลยทีเดียวนะ ดีเลยทีเดียวนะครับ เห็น C เหมือนบวมๆแต่ว่าไม่ใช่นะครับ เหมือนพลาสติกมันโป่งขึ้นมาเฉยๆนะ ตัว C เองเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ จะเห็นว่าการออกแบบเนี่ยคือดีมากๆนะครับ หมายถึงว่าการวางกล่องวาง พี ซี บี ลงกล่องเนี่ย แล้วก็การเดินสายเนี่ยนะครับ มันทำให้มีสายไฟน้อยนั่นเพื่อน แล้วก็ การประกอบการถอดเนี่ย สามารถ ทำเป็นคู่มือแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยประกอบตามได้เนี่ย โรงงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ทำการถอดสายสองเส้นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย สำหรับจ่ายไฟเข้ามานะ ก็ทำการดึงขึ้นนะครับ ถอดสองเส้น มันจะมีน็อตอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ นี่ด้านนี้เราก็ทำการถอดมันซะ ทำไมเราถึงถอด พี ซี บี เพราะว่าเราจะ เราทำการ จะหงายปริ้นนะครับ ด้านโน้นอีกด้านหนึ่งเนาะ เพื่อจะถอด C coupling นะครับ คลายน็อตออกให้หมด นะครับ ดึงไม่ขึ้นก็ที่จริงแล้วมันเหลืออีกตัวนึงครับ ผมยังไม่ได้ถอดเนี่ยครับ มองไม่เห็น ก็เลยมันติดอะไรวะ นะครับ น็อตอยู่ริมมือ อยู่ใกล้ๆมือนั่นแหละ <laughs> แต่มองไม่เห็น นั่นไง นะครับ เครื่องนี้จะ เป็นเครื่องที่ถอดยากที่สุดแล้วครับ เท่าที่ ลองโมมานะ การโมก็ไม่มีอะไรครับ พวก C coupling นี่แหละนะ ถ้าเปลี่ยนให้ถ้าโมให้หมดมันก็ทำได้ครับ แต่ว่า มันจะไม่คุ้มค่านะ มันจะไม่คุ้มค่า เดี๋ยวราคามันจะแพงไปกว่า <laughs> ปีนะครับ เราก็เลิกโมจุดที่มันสำคัญสำคัญพอ ครับ น่าจะใช้มานานนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยเยอะมาก ฝุ่นเกาะภายในหมดแล้วนะครับ แปรงสีฟันครับ ปัดเอาเศษฝุ่นออกก่อน ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาเอาแช่น้ำล้างนะครับ พูดเล่นนะครับ อย่าไปทำนะ ผมก็ใช้น้ำยาล้าง พี ซี บี เนี่ย ลองคลีนดูก่อน อันดับแรก ครับ ทำการคลีน มันไม่มีอะไรครับ มีแต่เศษฝุ่นต่างๆนะ เกาะอยู่ นะครับ เป็นไดโอด bridge นะครับ หม้อแปลงผ่านไดโอด bridge ทำเป็นไฟ ดี ซี มาจ่ายให้ตัววงจร มันก็จะมี C coupling output กับ C coupling input นี่แหละนะครับ ภาคหลอดนะ ไม่มีอะไรนะ พอดีว่ามันมีอยู่นะครับ มี เอส ซี อาร์ อยู่ แล้วก็มี Wesley อยู่ ผมจะเปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้พี่กันไปแล้วกัน เพื่อจะยกมาสามเครื่องนะครับ แต่ว่าทำคลิปสอง สองเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งมันจะเป็น อ่า ไอมา ที หก Pro ซึ่งผมเคยทำไปแล้วล่ะ เคยทำคลิปไปแล้วนะ เพื่อนๆก็ไปตามดูกันได้นะครับ วิธีการก็เหมือนตัวอื่นนั่นแหละครับ ก็คือ ใช้ หัวแหลงอะแต้มด้านบน ส่วนด้านล่างแล้วก็ดึง C ลงนะครับ นะครับ มันก็จะหลุดออกมา ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ อย่าไปดึงแรงมาก เดี๋ยวปิ้นจะขาดจะร่อนนะครับ นะครับ <laughs> อันนี้ผม ต้องเล็งดูนะครับ ถ้าไม่เล็ง <laughs> โอ้เห็นเต็มหน้าเลยครับ ไม่เป็นไรครับ อีกตัวหนึ่ง ถอดเรียบร้อยนะครับ หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ ฝั่งนี้ ก็ถอดไปเรียบร้อยนะครับ ลองวัดค่าดู คือบางทีเราอ่านค่ามันก็ใช่อยู่แหละ แต่บางทีมันก็งงนะครับ ก็ได้หนึ่งไมโคร ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะใส่ ศูนย์จุดสองสอง เข้าไป เพื่อให้เสียงมันเนียนขึ้นนะครับ ถ้าเราใส่ค่าเยอะๆก็เสียงจะได้หนานะครับ หนาแต่ว่าบางทีรายละเอียดหายนะครับ เราก็เอากลางๆนะ เมื่อเราถอดแล้วเนี่ยรูมันจะตันแล้วก็ทำการ ทะลวงรูมันซะนะครับ ก็คือดูดตะกั่วที่รูออกนะ มันก็จะเห็นรูครับ เพื่อเราจะได้ใส่อุปกรณ์ตัวใหม่ลงไปได้ ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ สำหรับปีตัวนี้นะ ครับ ที่ดูดตะกั่วก็เก่าแล้วนะครับ นี่ครับ เอส ซี อาร์ ของแท้นะครับ ตัวนี้ ซื้อมาน่าจะคู่ละ เจ็ดร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ได้มั้ง ครับ แต่ว่า ไม่ได้ใช้นะครับ เก็บใส่ถุงไว้นานแล้ว ก็ทำการดัดขามันซะ เพื่อจะใส่ลงไปแทน ตัว C coupling ตัวเก่านะ ตัวสีฟ้าๆนั่นแหละ เหตุผลที่ โรงงานเขาใส่อุปกรณ์ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมพวกเนี้ย บางที เอ่อ มันมีผลกับเครื่องเครื่องเมาส์เขาเรียกว่าเมาส์อุปกรณ์นะ เขาจะใช้เครื่องจักรในการใส่อุปกรณ์นะครับ จึ๊ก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 นะครับเหมือนเครื่องปริ้นนะครับใส่เข้าไป อุปกรณ์ shape ที่มันเป็นวงกลมหรือมันเป็นทรงที่มันยากๆเนี่ยเขาก็เลยจะไม่ไม่ค่อยนิยมมาใช้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตัวทรงกระบอก สี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆเห็นว่าพวกชิปต่างๆที่เป็น เอส เอ็ม ที R ชิป C ชิปก็จะเป็นนั่นแหละสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อเมาส์เมาส์ของเครื่องเนี่ย มันจะสามารถ เขาเรียกว่า Auto Insert อ่า Auto Insert มันสามารถ เมาส์อุปกรณ์ลงไปได้นะครับ เมื่อเราใส่ C coupling ตัวหลังไปแล้วแล้วก็ใส่ C coupling input ให้มันด้วยแล้วกันนะ นี่ครับ ผมทำการถอดออก เดี๋ยวผมจะใส่วิสเล่เข้าไปนะครับ อย่างที่บอกครับ ผมถ้าเป็นพวกตระกูลหลอดเนี่ย ให้เราใช้ C coupling ไม่เกิน หนึ่งไมโครนะครับ ไม่เกินหนึ่งไมโครฟารัดนะ ถอดออกให้หมด เมื่อถอดออกแล้วเราก็ต้องเติมตะกั่วเข้าไป เติมไปทำไมครับเติมเพื่อให้เป็นตะกั่วใหม่ตะกั่วจากโรงงานเนี่ยมันจะแข็งเปราะนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่ค่อยใสไม่ค่อยวาวนะ เพราะว่าทางโรงงานเนี่ยเขาอาจจะเป็นบ่อเขาเรียกบ่อ dipping นะเขาจะจุ่ม พี ซี บี ไปเลยนะครับ ซึ่งตะกั่วเนี่ยเขาจะซื้อแบบเป็นแท่งมาเลยแล้วก็หลอมหลอมลงในหม้อหม้อหลอมนะครับ ก็เอา พี ซี บี เนี่ยวิ่งผ่านนะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ คือผมเคยเป็นวิศวกรอยู่ บริษัท อิเล็กทรอนิกส์นะครับนะ ผมอยู่แถวโรจนะอยุธยานะครับนะ ก็เคยเห็น process ของการ ใส่อุปกรณ์ใน พี ซี บี แบบนี้อยู่นะครับ ผมถึงแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาจะซื้อพวกแอมป์หลอดหรือปรีหลอดเนี่ย แนะนำให้ ให้ซื้อแบบไหนอ่ะแบบที่เป็นฮาร์ดไวร์นะ ถ้าเป็นแบบ พี ซี บี เนี่ยก็อย่างที่บอกครับ มันยากหลายอย่างนะ เพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะว่าผมรื้อกี่ขั้นตอนนะครับ แต่ว่าฮาร์ดไวร์เนี่ยเปิดฝาปุ๊บก็ทำได้เลยนะ ใส่วิสเล่เข้าไปนะครับ นี่ นะครับ ทำการอัปเกรด C coupling เรียบร้อยนะครับ ตัวใหญ่มากก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะปิดฝาไม่ได้นะครับ ข้อเสียของมัน เมื่อเราเปลี่ยนอุปกรณ์ไปแล้วเราก็เช็คลายปริ้นให้ให้ดีนะครับ แล้วก็เติมตะกั่วเข้าไป พวกนี้จะเป็นแผ่นปริ้นสองชั้นนะเพื่อนนะ เมื่อมันเป็นปริ้นสองชั้นเนี่ย อ่าครับ โทษทีนะครับ พอดี พอดีผมยกกล้องขึ้นสูงไง เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพรวมของมันเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเนาะ เราก็ ทำการฉีด เอาสเปรย์ล้างคอนแทคเนี่ย ฉีดพวก รูหูฟังอะไรนะ พวกขั้วของ สัญญาณอินพุตนะครับ ฉีดแล้วก็ทำความสะอาดสักนิดนึงนะ ของพวกนี้ใช้ไปนานๆแล้วมันจะมีสนิมเขียวไปติดนะครับ เขาเรียกว่า oxidation นะ ปรากฏการณ์ oxidation นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะทำการประกอบนะครับ การประกอบถอดยังไงก็ใส่กลับแบบนั้นนะครับ อย่างขั้วไฟสองขั้วนี้ผมก็ต้องถ่ายรูปไว้ก่อน ก่อนที่จะดึงออก เพราะว่าเดี๋ยวจะจำไม่ได้นะครับว่าสีอะไรอยู่ฝั่งไหนนะ ครับ เราก็ทำการถ่ายรูปอะไรให้เรียบร้อย ก่อนที่จะดึงจะถอดอะไรนะครับ ใส่น้ำยาล้างคอนแทคสักหน่อยหนึ่งนะ พวกนี้ใช้ไปนานๆแล้วเกิดอะไรครับ สนิมเขียว ผมก็จะทำการประกอบแล้วนะครับ เมื่อกี้การแกะเพื่อนๆอาจจะ มองไม่ทันก็มาดูขั้นตอนการประกอบก็ได้ครับ มันก็ทวนกันนะครับ ถอดยังไงประกอบก็ต้องอย่างนั้นนะครับ ใส่น็อตเข้าไป ครับ ใส่ให้ครบนะครับ สำหรับน็อต มีกี่ถอดกี่ตัวก็ต้องใส่เท่านั้นนะครับ อย่าให้หายนะ แต่ถ้ามันเหลือแล้วก็โยนทิ้งได้ครับ ผมพูดเล่นนะครับ อย่าอย่าทำแบบนั้นนะครับ <laughs> ก็มีครับ บางทีก็โยนทิ้งเข้าป่าก็มี แต่เป็นเครื่องของตัวเองนะครับ ไม่ใช่เครื่องของ เอฟ ซี นะ <laughs> ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จก็ต้องลุ้นอีกครับว่าจะมีเสียงไหม ทางที่ดีให้ลองก่อนครับ ว่าที่ลูกค้าส่งมาให้เราโมเนี่ย ว่ามันดังไหม นี่ผมลองไปแล้วล่ะนะครับ คือถ้ามันไม่ดังปุ๊บเนี่ย เราจะได้รู้ก่อนเลยว่าเครื่องที่คุณส่งมาเนี่ย เอ มัน มันเสียนะ อะไรเงี้ยครับ บางคนก็ ส่งมาให้ ไม่ได้บอกความจริงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมจะเทสก่อนนะครับ ถ้าเกิดเครื่องเสียผมจะไม่ค่อยอยากจะซ่อมครับ เพราะว่า มันไม่คุ้มนะครับ มันไม่คุ้มค่า หมายถึงว่าของลูกค้านั่นแหละ จะไม่คุ้มค่า อะไรอะไรมันแพงครับ พวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราทำการเปลี่ยนนะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นชิป Audio อย่างเงี้ย ไอ ซี ยี่สิบขาอย่างเงี้ย ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมไม่ทำเพราะว่า โอ้ คิดดูแล้วกันครับ เราไม่มีอุปกรณ์ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพขนาดนั้นนะ เราทำ เป็นงานอดิเรกเฉยๆนะครับ งานอดิเรกก็คือทำคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆดูนี่แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก ถามว่าได้ได้เงินจาก YouTube เยอะไหม <laughs> เพื่อนๆก็ดูคิดดูแล้วกันว่าได้เยอะไหมล่ะ นะครับ มันต้องอาศัยเวลานะครับ ก็ฝากกดตามฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะ เป็นกำลังใจนะครับ ไม่ได้ขออะไรมากครับ เพื่อนทำไม่ได้กักไม่ได้อะไรนะ ทำให้เพื่อนๆดูฟรีๆนะ แต่ยังไง ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เอา เขาเรียกว่าเอาเป็นทุนในการสนับสนุนนะฮะ ทำคลิปถัดไปนะ ถามว่ามันสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำไหม ไม่หรอกครับ ไม่หรอก งานยังสู้งานประจำไม่ได้นะครับ ทำเป็นวิทยาทานครับ ช่างบางคนเขาก็บอก บางคนเขาก็ไม่บอกนะ บางคนก็ความลับเยอะครับ แต่ผมหมดเปลือกครับ ผมบอกหมด จะได้มีเพื่อนในวงการ ดี ไอ วาย เนี่ยเยอะๆนะครับ แต่บอกไม่ใช่ว่า ผมอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนะครับ บางคนก็ direct inbox มาโดยตรง ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะบางทีนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาจะตอบแชทนะ ผมก็ทำงานประจำ เสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาให้ให้ลูกนะครับ เลี้ยงลูก เพื่อนๆก็ต้อง ไหนๆแล้วผมก็ทำให้ดูแล้วก็นั่งดูสักหน่อยนะ นั่งดูสักหน่อยแล้วกัน นะครับ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสักหน่อยนึงนะ ประกอบ นะครับ พูดเยอะเลยนะครับ ก็ประกอบไปประกอบมาจะเสร็จแล้วครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ hex screw คำว่า hex screw ก็คือมันจะเป็นน็อตแปดเหลี่ยมนั้นเว้ยนะเขาเรียกว่า hex screw ถ้าใครไม่รู้จักก็ นะครับนะเอาศัพท์ทางช่างไปก็ได้นะครับ ประแจหกเหลี่ยมก็คือหัวน็อตแบบ hex H H ไม่ใช่ตัวตัว H แล้วกันออกเสียง H E X hex screw นะครับ เราก็ทำการประกอบ เครื่องนี้น่าจะอายุ การใช้งานเนี่ยนานพอสมควรนะ ผมก็จะทำการฉีด นะครับฉีด ฉีดขาหลอดกัน นะครับใครที่มีเสียงซ่าหรือเสียงคอกแคกเนี่ย ก็ทำการฉีดขาหลอดแบบผมได้นะครับใช้เขาเรียกว่าใช้น้ำยาล้างคอนแทคนะ ฉีดฉีดแบบนี้แล้วแล้วก็เสียบเข้าไปที่ซ็อกเก็ตเลย มันก็จะได้ หน้าสัมผัสมันจะได้แน่นขึ้น ระหว่างขาหลอดกับซ็อกเก็ตนะครับมันคือ มันเป็น connector ที่ทำมาจากทองแดงเคลือบนิกเกิลหรือเคลือบเคลือบนิกเกิลนั่นแหละทองแดงเคลือบนิกเกิลนะครับ ใช้ไปนานๆมันก็จะมีคราบสกปรกมาติดอยู่อาจจะทำให้มีเสียงซ่าได้นะ ก็ทำความสะอาดให้เล็กน้อยนะครับ ที่จริงเครื่องนี้มาเนี่ยขั้ว อาร์ ซี เอ เนี่ยดำเลยนะครับผมทำความสะอาดให้หมด โอเคนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่านะเมื่อนะว่าเสียงมันจะออกไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไป